เฮ้ยน้องสนใจเปล่า มาใหม่เนี่ยรถพี่เนี่ย วิ่งไม่เกิน20,000 โลพี่รับประกันได้เลย เจ้าของคนเก่าอ่ะแม่งขับทะนุถนอมมาก ดีเลยนะ ใจเปล่า
ผมชอบคันนี้นะพี่ สนใจด้วย สภาพใหม่มาก โอเคเลยแหละ แต่ราคามันเท่าไหร่ครับพี่
690,000
690,000ลดให้ผมหน่อยได้ไหม
550,000อะ ขาตัวเลย
550,000
ใจเปล่า
550,000โอเคพี่ อันนี้แหละ
งั้นเดี๋ยวเราไปทำสัญญากันข้างในไป
โอเคครับ
มีแอร์ด้วยมันร้อน ครับเสร็จแล้ว เดี๋ยวฉันนั่งก่อนนะครับ มา เซ็นสัญญากันหน่อยสิ เดี๋ยวรบกวนขอบัตรประชาชนด้วยนะครับ
ครับ
ขอสักครู่นะครับ โอเค ขอบคุณมากนะครับ
เรียบร้อยได้ไหมครับ
ครับผม
โอเคครับผม
ไอ้น้องเรียบร้อยแล้ว จบแล้ว ขอโชคดีมีปัญหาอะไรก็บอกพี่ได้
ครับพี่ โอเคได้ครับ
โอเคโชคดีนะ
ตำรวจแห่งชาติได้กล่าวยอมรับนะครับว่าการที่ประเทศไทยไม่มีกฎหมาย งานต่างๆยากยิ่งขึ้นส่วนที่มีเสียง หน้าที่ก็ต้องรับฟัง การทำงานต่อไป ประกอบฉุกเฉิน
วุฒิสภา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมใช่ที่อู่ซ่อมรถไหมครับพี่
ใช่ครับมีอะไรครับผม
ยุมันมีปัญหาครับ
พรุ่งนี้เอามาให้ผมดูแล้วกันจะได้รู้ว่ามันเป็นอะไรครับ
ได้ครับโอเคครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวพรุ่งนี้เที่ยงเดี๋ยวผมก็ไปพี่โอเคครับขอบคุณครับ
ครับผม
อ้าวทูก รถใหม่นี่มา
นิดหน่อยนิดหน่อย
เล่นทั้งคืนเลยนะ
ไม่ได้เล่นกลับมาก็เหนื่อยแล้วนอน
อ้าว
ตลกตลกตลกอย่ามาอำ โอเคโอเคเดี๋ยวไปก่อนแล้วกันรีบ
โอเค
โอเคจ้า เฮ้ย พี่ครับ ผมที่โทรหาพี่เมื่อคืนเนี่ยครับพี่
อ๋อจำได้ว่าไงน้อง
พี่ช่วยดูรถให้ผมหน่อยดิไม่รู้วิทยุเป็นอะไรก็ไม่รู้มันติดติดดับดับยังไงไม่รู้อะครับพี่
ได้แป๊บนึง
เป็นไงบ้างอะพี่
สายมันไม่ได้ต่อมันจะติดได้ไงน้องเอ้ย
เอาให้มันฟังได้ก็พอแล้วครับพี่
อ่าเดี๋ยวพี่ดูให้
ขอบคุณครับ
โอเคครับน้องเรียบร้อย
อ่ะขอบคุณมากครับผม
ครับผมถ้ามีปัญหาอะไรก็เข้ามาใหม่ได้
โอเคได้ครับงั้นเดี๋ยวผมลาแล้วกันพี่โอเคพี่สวัสดีครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
แม่ฟังแล้วน่าภูมิ งานก็ไม่ต้องทำ นั่งกินนอนกินครับ จิตน้ำใจฮัลโหล
เฮ้ย ฮัลโหลครับผม ครับ พี่ช่วยมารับรถผมหน่อยได้ไหม พอดีผมเกิดอุบัติเหตุนะครับผม อยู่แถวถนนอักษาพี่ เสียหายเยอะเหมือนกันนะครับ ยังไงรบกวนพี่หน่อยแล้วกันนะ โอเคครับ โอเคครับ แล้วเจอกันพี่
พี่
พี่ครับ รถผมเป็นไงบ้างอะพี่
พี่คงซ่อมให้ไม่ได้อะน้องไปหาซ่อมที่อื่นแล้วกัน
เอ้าทำไมอะ
พี่ซ่อมไม่ได้จริงน้องหาอู่ใหม่แล้วกัน
ลองไม่ลองดูสักหน่อยเลยเหรอพี่
ไม่ลองดีกว่าครับไม่ไหวไม่ไหวจริงไม่เอา
พี่เอ้า เอ้า
พี่ขอยืมไฟแช็กหน่อยดิ เดี๋ยว เออรถพี่เป็นไรเหรอ
ไม่รู้มันเป็นไรตะกุกตะกัก ช่างไม่ยอมซ่อมให้
นี่พี่ลองไปหาร่างทรงคนนี้ดูเดี๋ยวผมเขียนแผนที่ให้รอแป๊บนึง นี่พี่ไปตามนี้นะ เนี่ยอยู่เลี้ยวซ้ายแล้วพี่เจอเลยตรงนี้
อ๋อ
มันจะเป็น จะมีเซเว่นอยู่ข้างหน้า พี่ลองไปดูผมว่าเนี่ยช่วยพี่ได้
จริงปะ
เชื่อผม
ขอบใจมาก
เมื่อไหร่พี่ เจอกันพี่
เฮ้ย มึงคลานเข้ามา เออ มึงมีปัญหาอะไร
พอดีรถผมมันแปลกๆไงไม่รู้ครับ
ผู้หญิงผมยาวคนนั้นใช่ไหม
แล้วผมต้องทำไงครับอาจารย์
มึงรอกูเดี๋ยว คืองี้ เจ้าของรถคันนี้เหรอนะ เขาผูกพันกับรถคันนี้มากเลย
ทำไมแกทำอย่างนี้วะ ทำอะไรไม่นึกถึงหน้าฉันเลยเนี่ย แล้วนี่เป็นใครแมวมาจากไหน
ยุ่งอะไรด้วยวะ
ฮะ
ไม่ต้องยุ่งได้ป่ะ
สารเลวจริงเลย
เสือก
กล้าด่าฉันขนาดนี้เลยเหรอฮะ
ทำไมอ่ะเฮ้ยอะไร มึงจะทำอะไร มึงจะทำอะไร ไม่หยุดเลย เสือกยุ่งเรื่องกู ไป
รถคันนี้เนี่ยนะ มึงเอามาจากไหน มึงเอาไปคืนที่นั่นเลย ถ้ามึงไม่อยากตาย ไป มึงออกไป มึงออกไปเลย
พี่เอารถอะไรมาขายผมครับ
เป็นไร
พี่รู้ไหมมันมีผีครับ
เฮ้ยตลกอะไรหรือเปล่า ไอพี่มีผีนะเว้ย
ตลกอะไรพี่ไม่ตลกครับเรื่องนี้ไม่ตลกจริง
เฮ้ยตั้งแต่พี่มีรถมาเนี่ยไม่มีผีสักตัวเลยนะเว้ย
แต่คันนี้มันมีไงพี่
เฮ้ยตลกอะไรหรือเปล่า
พี่ลองเข้ามาดูไหม มันจะไม่มี ลองดูข้างหลังได้เลยพี่
ผีเผลออะไรไม่สาระ
ผมไม่ยอมไงพี่ต้องเอาตังค์คืนผมไม่ได้อะ
เอ็งจะเอาไง
ไงพี่ต้องเอาตังค์มาให้ผมอะ
พี่ให้ได้นะเว้ยแต่แค่ครึ่งเดียวอ่ะเอาปะ
ทำไมพี่พูดงี้วะ
แล้วจะเอาไงถ้าไปที่อื่นนะเว้ยไม่มีใครเอาหรอกจริงๆจะเอาหรือไม่เอา
เออเอาก็เอาพี่
ไป เก็บไว้ก่อน
แม่
เหลืออะไรวะ
หลอกลวง
ได้เป็นไง งานไวดีนี่
รู้แล้วเฮียงานนี้
อ่ะส่วนแบ่งไว้
ไอ้นี่มันโง่เฮีย โดนเราอยู่แล้วแหละ ถ้ามีงานหน้าเฮียเรียกผมได้อีก ผมรับทำอยู่แล้ว
เฮ้ย ไม่ต้องใจร้อน มีมาอยู่แล้วแหละพวกโง่อะ
ครับผม ขอบคุณมากครับเฮีย
2 1 ชั่น
เฮ้ยเสีย น้องเรียบร้อยแล้ว
ขอบคุณมากครับพี่
ไม่เป็นไรครับ
ทำไมไม่เก็บไพ่
อาจารย์เหมือนจะตายมาหลายปี จนกว่า วันที่ฟ้าดินจะสลายไป จาก
เฮ้ยเห็นเปิดแต่ต้นชาวบ้านนะไม่เอาหลับฝรั่ง
เธอได้ยินใช่ไหม ว่าลมหายใจ มันเรียกชื่อเธอหัวใจ
เฮ้ยหันไปเลย
วิญญาณมันเป็นของ
เฮ้ยหันไปไม่มีอะไรจะเป็นแต่งหน้า
ด้วยความ
ไปแต่งเพิ่ม
มันคงผูกพันเพียงเธอเท่านั้นจากคนร้อยพันฉันค้นหานางในฝันจนเจอ ผมลิขิตของฉัน บรรจงสูงวา
ประมาณนี้นะครับ
คำสัญญา จะรักจนกว่าวันที่ฟ้าดินจะสลายไปจากวันนี้ แม้เส้นทางจะแสนไกล จับมือฉันไว้สาบานไม่ทิ้งเธอลิขิตเพลงนี้ เป็นพยาน ฉันมอบเพลงนี้ ไว้เพียงแค่เธอ รู้ไม่นานแค่ไหนกว่าจะพบกันฉันเฝ้ารำพันรอการพบเจอ พรหมลิขิตของฉันบรรจงสุวรรณทานคำสัญญา จะรักจนกว่าวันที่ฟ้าดินจะสลายไปจากวันนี้ แม้เส้นทางจะแสนไกล จับมือฉันไว้ สาบานไม่ทิ้งเธอ ได้ยินไหม เสียงร้อง อวยพรรักเราให้นิรันดร์ เธอรู้ไหม แสงจันทราดังไล่มนต์ดนหัวใจ รักเพียงเธอคือสัญญา จากหัวใจ
บรรจงสวมแหวน แทนคำสัญญา จะรักจนกว่าวันที่ฟ้าดินจะสลายไป
จากวันนี้ แม้เส้นทางจะแสนไกล จับมือฉันไว้ สาบานไม่ทิ้งเธอ ได้ไหม เสียงดารา อวยพรรักเราให้นิรันดร์เธอรู้ไหม เสียงหัวใจ นี้ให้เพียงเธอ
เพลงนี้ เป็นพยาน
ฉันมอบเพลงนี้ ไว้เพียงแค่เธอ